สุขที่แท้จริงความสุขกับการไม่มีอะไร เพราะมีอะไรแล้วเดี๋ยวจะต้องทุกข์กับสิ่งที่เรามี มีเงินก็ต้องทุกข์กับเรื่องเงินเวลา มีแฟนก็ต้องทุกข์กับแฟนมีลูกก็ต้องทุกข์กับลูก มีอะไรก็ต้องทุกข์กับทุกสิ่งทุกอย่าง สู้ไม่มีอะไรดีกว่าอยู่กับการไม่มีอะไรนี่ดีที่สุด เป็นความสุขที่เลิศที่สุดประเสริฐที่สุด พระพุทธเจ้าบอกนิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานก็คือการไม่มีอะไรเลย ว่าง แต่การไม่มีอะไรเลยกลับทำให้ใจเกิดบรมสุขนิพพานังปรมังสุขขังขึ้นมา แต่ความสุขสุดยอดอยู่ที่การไม่มีอะไร มีแล้วทุกข์ ถ้าไม่มีแล้วจะไม่ทุกข์ แม้แต่ร่างกายก็ไม่ต้องมีคนที่ไปถึงนิพพานแล้วก็จะไม่กลับมาเกิดอีกต่อไป เพราะการมาเกิดก็ต้องมีร่างกาย ไม่มีร่างกายก็ต้องทุกข์กับร่างกายเพราะร่างกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไปเรื่อยๆฉะนั้นคนที่ไม่มีอะไรเนี่ยอยู่กับความว่างได้เนี่ยเป็นคนที่มีความสุขมากที่สุด